สวัสดีครับก่อนไปรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์
กรุณาส่งกลับที่จุดบริการลูกค้าในเวลานี้ค่ะ
กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็
รู้สึกดีๆทุกวันที่เราได้ภาษีขอบคุณค่ะ
กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสำหรับช่อง Bank Channel สวัสดีครับลูกค้าก็ walk in เข้ามาซื้อตัว realme สิบสองpro Plus ตัว flagship เลยนะฮะ ตัวนี้ดีไซน์สวยนะครับ เป็นนาฬิกาโรเล็กนะฮะ แล้วก็เน้นซูมไกลนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่านะฮะ ถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ได้นะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของกล้องกัน Based on กันนะฮะ นี่นะฮะ เราก็สามารถเข้ามาปรับได้นะครับ ตรงนี้ เห็นไหมฮะ โอเคได้นะครับผมนะฮะ เลือกได้เลย สามสิบ เฟรม หกสิบ เฟรมนะครับ นะฮะ ดีไซน์ทรงสวยพรีเมียมสุดๆเลยนะฮะ ตอนนี้ลูกค้าก็นั่งอยู่กับเรานะครับโอ้นี่คุณลูกค้าไปตัดสินใจนะครับ นะชิป Snapdragon ด้วย เจ็ดเอส Gen สอง นะครับแรมแปด สอง หก เริ่มต้นนะครับ นะฮะ นี่นะครับ อุปกรณ์สายชาร์จเช่นเคยนะฮะ ตัวนี้หลักๆมีสองสีนะ จะมีสีฟ้ากับสีขาวเลยนะครับ นะฮะ ฟังก์ชันกล้องก็ครบๆเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ ถ่ายวิดีโอคู่ภาพยนตร์นะครับ ความละเอียดสูง สแกนเอกสารนะครับ ดีไซน์ลำโพงคู่ด้วย ชิปเสียงก็เป็นตัว Dolby Atmos ด้วยนะครับผม นะฮะ ยังไงเนี่ยใช้งานเล่น อาร์ วี พับ จี ไหลเลื่อนแน่นอนนะครับสำหรับตัว realme สิบสองpro Plus นั่นเองนะครับ ก็ยังไงยังไงสนใจก็ลองแวะเข้ามาดูที่ ไอ ที City หลักสี่ได้เลยนะครับ สวัสดีตอนนี้คุณลูกค้าก็รอเซ็ตเครื่องอยู่นะครับผมนี่นะฮะ realme สิบสอง Series นะครับ สนใจแวะเข้ามาดูได้ที่ ไอ ที หลักสี่ครับ